สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอคิราจำปาศรีมิ้นค่ะ
ดิฉันวรินธินีภูกลางนิวค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาของสาขาวิชารังสีเทคนิค
อยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกค่ะ เป็นของสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์ที่สาขาวิชาของเรากันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่ห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหุ่นที่เราจะใช้ในการเรียนนะคะ จะมี2แบบค่ะ ก็จะเป็นแบบ สำหรับการถ่ายภาพแบบแยกส่วนค่ะ
ถ่ายแยกส่วน อีกแบบนะคะก็จะเป็นถ่ายสำหรับแบบเต็มตัวนะคะ ก็คือนี่เลย ส่วน
ค่ะและทางนี้นะคะก็จะเป็นชุดตะกั่วค่ะ ที่เราจะใช้ใส่ไว้ป้องกันไม่ให้
รังสี
รังสีเข้าตัวเราค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ เราสามารถปรับได้พอปรับได้ ยังไม่เปิดหรอ เดี๋ยวต่อไป
ค่ะ หลังจากนั้นเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่ชั้น2กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเราพอเราขึ้นมาชั้น2ใช่ไหมคะห้องแรกที่เราจะเจอก็คือเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะถัดมานะคะห้องฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องกิจกรรมนักศึกษานะคะไว้คอยให้นักศึกษาทำกิจกรรมต่างๆค่ะเช่นอ่านหนังสือเพื่อสอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนของนักเรียนรังสีเทคนิคปีที่1ค่ะ ซึ่งเราก็จะเรียนห้องนี้กันทุกวันค่ะ ค่ะถัดมานะคะนี่ก็จะเป็นห้องเรียนของปี3ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นรุ่นแรกค่ะ ใช่ค่ะ ต่อมาอีกนะคะก็จะเป็นห้องเรียนของชั้นปีที่2ค่ะ ก็คือหลังจากที่เราเรียนห้องนู้นเนี่ยจบปี1ปุ๊บเราก็จะย้ายมาเรียนห้องนี้ค่ะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องพบอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ซึ่งวิทยาลัยที่นี่นะคะเขาจะมีให้พบอาจารย์ที่ปรึกษาอาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ
ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับภาควิชาสาขาของพวกเราค่ะ ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่มีความสนใจที่อยากจะเป็นนักรังสีเทคนิคเข้ามา ศึกษาที่นี่กันนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอหรือว่าแนะนำค่ะเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
พาทัวร์ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ